แหล่งรวมเวิร์กช็อปน่ารักน่ารักต้องยกให้ที่นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โซนกิจกรรมบ้านพรผู้สร้างนะคะ ที่นี่ก็จะมีโซนเวิร์กช็อปแล้วก็มีงาน ดี ไอ วาย ให้เราทำเยอะมาก มาที่โซนแรกโซนกิจกรรมเวิร์กช็อป โซนนี้มีตุ๊กตาปูนปั้นน่ารักน่ารักเต็มเลยทุกคน ส่วนตัวชอบฐานกิจกรรมนี้มากเพราะว่าระบายสีแบบเพลินๆทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็ผลงานที่เราทำเสร็จแล้วก็สามารถนำกลับบ้านได้เลย พอระบายสีเสร็จเราก็ไปต่อกันที่กิจกรรมป้อนนมแพะ น้องแพะที่เนี่ยเชื่องให้เราจับให้เราลูบได้ด้วยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือน้องแพะกินนมเก่งมาก อยากให้ทุกคนมาลองให้กันมากๆเลย ให้นมแพะเสร็จก็ไปที่ฐานกิจกรรมต่อไป ฐานกิจกรรมวาดภาพเหมือนอนิเมะ ฐานนี้คือฐานที่เราอยากจะแนะนำที่สุด คือพี่ที่นี่เขาวาดรูปสวยมาก แล้วใครที่อยากมาเก็บภาพความทรงจำต้องมาที่ฐานกิจกรรมนี้เลย คือมันมีภาพหลายแนวให้เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นแนวอนิเมะ แนวภาพเหมือน แล้วก็แนวตลก และนี่ก็คือผลงานของพี่เขา เป็นไงทุกคนสวยใช่ไหมล่ะ อย่าลืมมาที่ฐานนี้กันเยอะๆนะ ไปต่อกันที่ฐานกิจกรรมต่อไป ฐานกิจกรรมตักปลาหรรษา เป็นกิจกรรมที่โคตรท้าทายเลยอะใครที่ชอบความท้าทายคือกิจกรรมนี้ห้ามพลาด แล้วน้องปลาที่นี่คือน่ารักสุดๆไปเลย ถ้าใครได้มาเห็นบอกเลยว่าตกหลุมรักแน่นอน ตักปลามาได้แล้วฐานกิจกรรมต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปชม นั่นก็คือกิจกรรมม้วนลูกโป่งหรรษา กิจกรรมนี้ใครที่อยากเพิ่มความน่ารักด้วยการถือลูกโป่ง แล้วลูกโป่งที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายลายมาก อยากได้ลายอะไรก็บอกพี่เขาได้เลยสำหรับใครที่อยากเรียนรู้หรืออยากบิดลูกโป่งด้วยตัวเอง ก็สามารถบอกพี่เขาได้เลยค่ะ พี่เขาก็จะปั้นออกมาให้เราใช้เวลารอไม่นานก็ได้ลูกโป่งของเราเรียบร้อยค่ะ ทุกคนดูนี่โคตรน่ารักเลยค่ะ ไหนๆใครชอบลายอะไรกันบ้าง อย่าลืมจำไว้ก่อนมาที่นี่ด้วยนะ มีแต่ลายน่ารักน่ารักใช่ไหมล่ะ โอเค ทุกคนได้ลูกโป่งเก๋ๆกันมาแล้ว ก็ไปต่อกันที่กิจกรรมประลองความแม่น กิจกรรมนี้โคตรสนุกอยากให้ทุกคนมาลอง แล้วลูกกระสุนของเขาราคาแค่สองบาทเอง แล้วถ้าเพื่อนๆยิงไปโดนกระป๋องร่วงแบบนี้ เพื่อนๆก็จะได้ลูกกระสุนเพิ่มสองลูกเลยนะ ชวนเพื่อนๆมาแข่งยิงกันเยอะๆนะทุกคน เสร็จแล้วก็ไปต่อกันที่ฐานกิจกรรมต่อไป กับฐานกิจกรรมครัวจิ๋วหรรษา ฐานนี้ใครชอบความน่ารักไม่ควรพลาด เปิดมาที่เมนู basic ก่อนเลย เมนูไข่เจียวทรงเครื่องทำเองกินเองอร่อยจับใจ ใครๆก็ห้ามพลาดนะเมนูนี้ นอกจากไข่เจียวแล้วก็ยังมีเมนูมาม่าทรงเครื่อง แล้วก็เมนูอื่นอีกเยอะเลย เติมพลังไปกับครัวจิ๋วแล้ว มาต่อกันที่กิจกรรม ดี ไอ วาย เครื่องประดับ ฐานกิจกรรมนี้ใครที่ชอบ ดี ไอ วาย หรือว่าชอบทำเครื่องประดับเองห้ามพลาด นอกจาก ดี ไอ วาย เครื่องประดับแบบนี้แล้ว ก็ยังมีกิจกรรมร้อยลูกปัดหรรษาด้วย ใครที่เป็นสายร้อยลูกปัดต้องมาที่ฐานกิจกรรมนี้เลย มีลูกปัดหลากหลายสีสันให้ทุกคนเลือกกัน จะทำกำไลข้อมือก็ได้สร้อยคอก็ได้ หรือใครที่อยากทำที่ห้อยโทรศัพท์ที่นี่ก็มีค่ะ มาที่เดียวครบจบต้องที่นี่เลย บ้านพรผู้สร้าง ใครที่อยากมาเล่นกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ ก็สามารถมาพบกันได้ที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา อย่าลืมพาครอบครัวและคนที่เรารักมาเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย